ซื้อเลกับบอทผักวกับบอป,ปผู้ดใดที่ไมาเคยซื้อเลขมาพิซซอบกันแม่ผัว,วเอ้ยค่อยขอโอกาสผัว,วค่อยโพเติดการพน,นันคอยไวติดเลขขบาบังคบไม่ค่อยซื้อซอยผัว,ว่ัขนค่อยบมซื้อซอยข่าวกเบกเคดผัว,วเอ้ยผัวเอ้ยคอยขอโอกาสผัว ผู้ใดมซื้อเลขมาอภซอไว้แม่ผัวห้ผัว้คอยขอโอกาสผัวเดือนสุดท้ายคนสิบ่ซื้ออีกแล้วอีดีกูน่าจะเป็นผู้งานบังแม่งบอกใ้ดูอ่างนี้นะตาตตตคแลูอเขามากกว่าแห้ว่าอยได้ขายดีมากโอ้ยเอียนี้ก็ได้ขายดีสัตัวเขาบอมีคนซื้อกับซื้อเองโลดมึงนี่ซื้อเองมันห่าแสบแล้วสิบ่อยตัวเองมันได้ขายทีเด่นกันา ตัวดังในบ้านในเมืองได้บอกอู้มันออกดูโพสกูฝันบบทันีฝันบบทันจะซื้อรถอีนี้มึงลงทุนไปกับมันเท่าไหร่แล้วมึงสิปล่อยให้มันโอู้เสียไปเปล่าๆสอกเงินพิน่ะว้าวอิ่มได้ไหมว้าวอิ่มได้ไหมว้าวว้าวฉันว้าวหลาตาอีนี้มึงสิเสียละล้านนะมาก่อนมาก่อนแม่ตาจะเป็นเงอกจะเป็นงะลงทุนไปจักี่สศแล้วบุญยอเอาคืนตายคิดจะคักเดาสาวเด้อคิดให้เป็นเดาสาวเด้อเอากำไรคืนเดี๋ยทีาสิโมบึงเนี่ยสาวซื้อเลยตายค่าสิทุกเดือนน่ะ สามสามสามบางแวนสามบักแวนอีห้ามึงเออุ้ยมักซิบหมักซิบหมักซิบอุ้ยซนี่ละหนี่เด้ออุ้ยจะเป็นแววเงี้ยเหี้ยกูอุ้ยขามันเลยกขามันสาบโต้สาบโต้สาบโต้ขามันอีสาบโต้อุ้ยมึงอีจะแววดูเขากระู้กระไพกกูเบิร์ดแล้วแหละมึงแววเนี่ยอุ้ยบอกกลับมาได้เออตีเลยมากี่แล บมมีเตบอกกับมาไรกับเพมนบ้าเนาะกุณไ้นอยู่เอาคุณนั่งเตาสุดๆกูบอกสุดกับอะไรปะขนาดคุม้าเเ้าสุดแล้วจะเป็นสุพพเหคนว้ากูบอมมีเินหลาๆกูหนีตลอดบบนีาคมีเงินเยอะคุถูกเล็กสี่ร้อยไร่ไปเึงเก็บโตเลยคล่มึงหนีไปเลาโอเคต้อยไปซไปซื้อเลไอไปซื้อเล็กระวังเล็กกับเพ่อนนี่เจออยกเพ่อนะเอะเยอะ สี่ร้ลยน้อยจะอยากได้ค่อยเลือกประด้ขอขอบใจทุกคนที่ห่วมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ทีดูดิกเวอร์ของดูดิกเดอร์ขอบใจเลยไลน์